สวัสดีครับ มาบรรยากาศน้ำตกพลิ้ว มันสิเมิน
เมินเกือบวะ ขอรองเท้า
หยังเมิน บรรยากาศน้ำตกพลิ้วนะครับ
ปลาแหม
บรรยากาศน้ำตกพลิ้วนะครับ ตกพลิ้วพะนะ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยซั่นดอก โอ้ย ตกพลิ้วพะนะ นี่นะครับ น้ำตกเจ็ดสาวน้อย ชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศวิวสวยๆ นะครับ วิวงามๆ ครับ นี่มีโอกาสได้มาครับ น้ำใสเขียวปื้อๆ เจ้าผู้ใดเยี่ยวใส่เนี่ย เจ้าผู้ใดขี้ใส่เนี่ย ก็จะมีคนมาเล่นหลายนะครับ อันนี้มีครูทวนกับครูยิ้มครับ อันนี้ครูทางสระบุรีครับ เพิ่นได้มีโอกาสพามาเที่ยวครับ เพิ่นว่าซั่น แต่นี่เพิ่นกำลังแอบอยู่ แต่ว่าแอบเบิ่งหยังหมู่ครับ อันนี้ เบิ่งตาบ่กะพริบเลยครับเดี๋ยวนี้ โอ้ ขาว โอ้ น้ำขาวจันทร์ผ่านเลยครับ ใส น้ำใส โอ้ บรรยากาศคนหลายๆ ครับ ใกล้สิหมดเวลาแล้วครับ เขาบ่ให้เล่นครับ คนกำลังย่างกลับครับ เขาบ่ให้เล่น บ่ มันนี่แม่โทรมาบ่ คนอิหยังมึนคัก เขาบ่ให้เล่น คนอิหยังมึนคัก เขาบ่ให้เล่น เล่นอยู่ผู้เดียวก็เป็น ลูกบ้านใดบ่นี่ <laughs> ลูกบ้านใดบ่นี่ มึนคัก เขาบ่ให้เล่น เล่นผู้เดียว <laughs> โอ้ย